สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นป .หก เนาะเมื่อวานนี้คุณครูได้ให้นักเรียนทำหน้าที่แปดสิบเพื่อที่จะเก็บคะแนนสำหรับใครที่เสร็จแล้วนะคะ ก็ส่งมาให้ครูที่ไลน์ส่งการบ้านได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอถึงวันที่ ยี่สิบ เนาะอ่ะทีนี้วันนี้เราจะขึ้นบทใหม่กันค่ะก็คือบทที่สามเรื่องทศนิยม แต่ก่อนอื่น เราจะมาทบทวนเกี่ยวกับ พื้นฐานของทศนิยมที่นักเรียนเคยเรียนกันมาก่อนนะคะ อ่ะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ ทศนิยมเนี่ยมันก็คือจำนวนที่แสดงปริมาณต่างๆที่มันมีจุดเนี่ยค่ะ เป็นจุดทศนิยม จุดเนี่ยค่ะจะอยู่กึ่ง กลาง ระหว่างตัวเลข โดยที่ตัวเลขหน้าจุดจุดทศนิยมเนี่ย จะแสดงจำนวนนับหรือว่าศูนย์ ส่วนตัวเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยมจะแสดงจำนวนที่น้อยกว่าหนึ่งเนาะ ยกตัวอย่างเช่น ห้า จุด เจ็ด อ่าทีนี้เราก็จะมีอะไรเอ่ย ก็จะมีจุดทศนิยมเป็นจุดกึ่งกลางแล้วใช่ไหม เลขห้าเนี่ยค่ะนักเรียนมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ด้านหน้าจุดทศนิยมใช่ไหม ดังนั้น เลขห้าตรงนี้จะเป็นอะไรเอ่ย จะเป็นจำนวน นับ แต่ถ้ามันเป็นเลขศูนย์นะคะนักเรียน มันก็จะเป็นศูนย์เนาะอ่ะทีนี้ส่วนเลขเจ็ด เลขเจ็ดอยู่ไหน อยู่หลังจุดทศนิยม ดังนั้นเลขเจ็ดก็จะเป็นจำนวน ที่เป็นไงคะ ที่น้อยกว่า หนึ่งอ่ะหลังจุดทศนิยมนะคะ ไม่ว่ามันจะมีกี่ตัวเลขก็ตาม มันจะน้อยกว่าหนึ่งเสมอ ทีนี้เรามาดูกันบ้างว่า จุดทศทศนิยมเนี่ยมีที่เรียกว่ายังไงกันบ้างนะคะอ่ะอย่างเช่นทศนิยมที่มีตัวเลขหลังจุดทศนิยมหนึ่งตัว เราจะเรียกมันว่าทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง อย่างอันนี้ค่ะ หนึ่งจุดสอง หลังจุดมีตัวเลขตัวเดียวก็คือเลขสอง มันก็เลยเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งอ่ะทีนี้ทศนิยมที่มีตัวเลขหลังจุดสองตัว เราจะเรียกมันว่าทศนิยมสองตำแหน่งอ่ะอย่าง สิบสองจุดสี่หก หลังจุดมีตัวเลขกี่ตัวเอ่ย มีสองตัว มันก็เลยเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะอ่ะต่อไป ทศนิยมที่มีตัวเลขหลังจุดสามตัวเราจะเรียกมันว่าทศนิยมสามตำแหน่งอะอย่างเช่น ห้าสิบจุดหนึ่งสองห้า มีตัวเลขหลังจุดสามตัวมันก็เลยเป็นทศนิยมสามตำแหน่งเนาะทีนี้เรามาดูในส่วนของหลักและค่าประจำหลักกันบ้างคุณครูขอยกตัวอย่างเป็น ห้าสิบจุดหนึ่งสองห้า อ่าทีนี้เราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าเจ้าจุดเนี่ยมันคือจุดกึ่งกลางเราจะเริ่มดูจากตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าจุดก่อนโดยที่คุณครูบอกแล้วเนาะว่าตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าจุดเป็นอะไรมันเป็น จำนวน นับนะจำนวนนับเนี่ยเราก็นับตามปกติเลยค่ะก็คือเริ่มจากหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านอ่ะทีนี้อย่างอันนี้มันคืออะไรมันคือห้าสิบ เราจะเริ่มจากเลขห้านะคะเลขห้านี้อยู่ในหลักอะไรเอ่ยอยู่ในหลัก สิบใช่ไหมโดยที่มีค่าเท่าไหร่มีค่า เท่ากับห้า สิบอ่า ต่อไป หลักอะไรเอ่ยต่อไป ต่อไปเลข ศูนย์ตัวนี้ เลขศูนย์ตัวนี้ค่ะนะคะอยู่ในหลักอะไรอยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่าไหร่เอ่ยมีค่า ศูนย์เนาะ ศูนย์ไม่ว่าจะอยู่ในหลักไหนก็ตามมันจะมีค่าเท่ากับศูนย์เสมออ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของหลังจุดทศนิยมกันบ้างหลังจุดทศนิยมเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะมันจะมีค่าน้อยกว่าหนึ่งนะ โดยที่เราจะเริ่มจากเลขหนึ่งตัวนี้ค่ะนักเรียน เลขหนึ่งตัวนี้จะอยู่ในทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งนะ ดังนั้นมันจะอยู่ในหลักอะไรเอ่ยหลักส่วน สิบ มีค่าอ่ะมันจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสิบหรือ ศูนย์จุดหนึ่งนั่นเองอ่ะต่อไป เลขสองกันบ้างเลขสองตัวนี้อยู่ในทศนิยมตำแหน่งที่สองดังนั้น จะอยู่ในหลักส่วน ร้อยมีค่าเท่าไหร่คะมีค่า สองส่วนร้อยหรือ ศูนย์จุดศูนย์สองนั่นเองอ่ะ ต่อไป เลขห้าตัวนี้อ่ะเลขห้าตัวนี้อยู่ในทศนิยมตำแหน่งที่สามใช่ไหม ดังนั้นมันก็จะอยู่ในหลักส่วน พันอ่ะ มีค่าเท่ากับ ห้า ส่วน หนึ่งพัน หรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นั่นเองอ่ะ นี่คือการอ่านหลักและค่าประจำหลักโดยที่เราแบ่งเป็นส่วนของหน้าจุดกับส่วนของหลังจุดเนาะอ่ะต่อไปเรามาดูในหัวข้อของเราในวันนี้กันบ้างก็คือความสัมพันธ์ระหว่างเศษส่วนและทศนิยมเขาบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเศษส่วนและทศนิยมเนี่ยเราสามารถเขียนเศษส่วน ให้อยู่ในรูปของทศนิยม หรือเราสามารถเขียน ทศนิยม ให้อยู่ในรูปของเศษ ส่วน ก็ได้ ในวันนี้นะคะเราจะมาดูในส่วนของการเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปของทศนิยมกันค่ะ การเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปของทศนิยมเราก็จะเริ่มจากการที่เราดูก่อนว่าเศษส่วนที่โจทย์กำหนดมาให้เนี่ยเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังนะ ยกตัวอย่างเช่น ให้นักเรียนเนี่ยพิจารณา เขียน เศษสิบสองส่วนสิบห้า ให้อยู่ใน รูป ของ ทศนิยม อันดับแรกเราก็พิจารณาไอ้เจ้าอะไรเอ่ยเจ้าเศษสิบสองส่วนสิบห้าก่อนว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังเศษสิบสองส่วนสิบห้า มันก็ยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำเนาะเพราะว่ามันยังมีเลขสามมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัวอ่ะมันก็เท่ากับสิบสองหารสามได้เท่าไหร่เอ่ยได้เท่ากับสี่ส่วนด้วยสิบห้าหารสามได้เท่ากับ ห้าอ่ะตอนนี้เราได้เศษส่วนอย่างต่ำแล้วก็คือเศษสี่ส่วนห้านั่นเอง หนูก็บอกว่า วิธี ทำ เศษสิบสองส่วนสิบห้า เท่ากับอะไรเอ่ย เท่ากับเศษสี่ส่วนห้าอ่ะ อันดับต่อไปเราก็จะต้องมาพิจารณาตัวส่วนให้เป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันโดยใช้การคูณเนาะอ่ะทีนี้เราจะเอาไอ้เจ้าเศษส่วนอย่างต่ำมาคิดก็คือตัวส่วนของเราเป็นเลขห้า ถ้า ตัวส่วนเป็นเลขหลักเดียวเราจะเริ่มจากดูว่าตัวส่วนของเราเนี่ยสามารถทำให้เป็นเลขสิบได้ไหมเนาะโดยใช้การคูณ ห้าเนี่ยคูณกับอะไรได้เท่ากับสิบเอ่ยห้าก็จะคูณกับ สองได้เท่ากับสิบใช่ไหมสองก็จะต้องคูณทั้งเศษแล้วก็ส่วนอ่ะมันก็จะเท่ากับ สี่คูณสองได้แปด ส่วนด้วยห้าคูณสองได้สิบอ่ะตอนนี้เราได้ตัวส่วนเป็นสิบแล้วเราก็จะไปเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมกันโดยที่ ถ้าตัวส่วน เป็น สิบอ่ะคุณครูจะเรียกมันว่าส่วนสิบเนาะ มันก็จะเป็นทศนิ ยม หนึ่งตำแหน่ง แต่ถ้าตัวส่วนเป็นอะไรเป็นร้อยครูก็จะเรียกว่าส่วนร้อยก็จะเป็นทศนิ ยม สองตำแหน่ง อ่ะแต่ถ้าเป็น อ่ะคุณครูเขียนผิดตรงนี้ต้องเป็นยอยักษ์ นะคะแต่ถ้า ตัวส่วนเนี่ยเป็นส่วน พันนะก็คือตัวส่วนเป็นหนึ่งพันมันก็จะเป็นทศนิยม สามตำแหน่งนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เศษแปดส่วนสิบตัวส่วนของเราเป็นส่วนสิบแสดงว่าเราจะต้องเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมหนึ่งตำแหน่งโดยที่เราจะเขียนตัวเศษไว้รอเลยค่ะก็คือเลขแปดนั่นเองทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเนี่ยหลังจุดมีตัวเลขกี่ตัวคะมีหนึ่งตัว เราก็ใส่ จุดหน้าเลขแปดได้เลยแล้วก็เติมศูนย์นี่คือคำตอบของเราเนาะก็คือ ศูนย์จุดแปด อ่า ทีนี้เรามาดูตัวอย่างถัดไปกันบ้างตัวอย่างถัดไปก็คือให้นักเรียนเนี่ย พิจารณา เขียน เศษสองส่วนยี่สิบห้า ในรูปของทศนิยมอ่ะอันดับแรกพิจารณาก่อนว่าเศษส่วนที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือเศษสองส่วนยี่สิบห้าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังเศษสองส่วนยี่สิบห้าก็เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วหนูก็บอกว่าวิธี ทำนะ เศษสองส่วนยี่สิบ ห้า ตัวส่วนของเราคืออะไรเอ่ยก็คือยี่สิบห้าเราจะทำให้เป็นสิบร้อยหรือพัน ตรงนี้มันเป็น ยี่สิบห้าแล้วเราไม่สามารถทำให้เป็นสิบได้แล้วเนาะเราไม่สามารถทำให้มันน้อยลงได้ เราก็จะมาพิจารณาว่ายี่สิบห้าเนี่ยเราจะทำให้เป็นร้อยได้หรือไม่เราก็ไปดูซิว่ายี่สิบห้าคูณกับอะไรได้เท่ากับหนึ่งร้อย ยี่สิบห้าก็จะคูณกับ สี่ได้เท่ากับหนึ่งร้อยโดยที่สี่ก็ต้องคูณทั้งเศษแล้วก็ส่วนใช่ไหมมันก็จะ เท่ากับสองคูณสี่เท่ากับแปดส่วนด้วยยี่สิบห้าคูณสี่เท่ากับหนึ่งร้อยนั่นเองอ่ะทีนี้เราก็จะมาเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมกันโดยที่ตัวส่วนของเราเป็นหนึ่งร้อยใช่ไหมมันก็จะต้องเป็นทศนิยมสองตำแหน่งอ่ะ ก็จะเท่ากับเอาตัวเศษมาเขียนไว้รอเลยทีนี้ทศนิยมสองตำแหน่งหลังจุดจะต้องมีอะไรมีตัวเลขสองตัวแต่ตอนนี้เรามีแค่กี่ตัวเอ่ยหนึ่งตัวหนูก็ใส่จุดใส่ศูนย์แล้วก็เติมจุดด้านหน้าได้เลยแล้วก็จะได้อะไรเราก็จะได้ตัวเลขหลังจุดสองตัวละทีนี้ด้านหน้าจุด เราก็ใส่ศูนย์อ่ะดังนั้นเศษสองส่วนยี่สิบห้าก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปด นี่คือคำตอบของข้อนี้ค่ะอ่ะต่อไปเรามาดู ตัวอย่างถัดไปกันบ้าง ตัวอย่างถัดไปก็คือพิจารณา เขียน เศษหนึ่งร้อยสิบ ห้าส่วนด้วยหกร้อยยี่สิบห้า ให้อยู่ อ่ะขอโทษค่ะ ในรูป ของ ทศนิยมอันดับแรกเราก็จะพิจารณาอะไรเราก็จะพิจารณาไอ้เจ้าเศษหนึ่งร้อยสิบห้าส่วนด้วยหกร้อยยี่สิบห้าว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังในข้อนี้ หนึ่งร้อยสิบห้าส่วนหกร้อยยี่สิบห้ายังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำเพราะว่ามันมีเลขห้าสามารถหารได้ลงตัวทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนเลยอ่ะมันก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยสิบห้าหารห้าได้เท่าไหร่เอ่ยได้เท่ากับยี่สิบสามส่วนด้วยหกร้อยยี่สิบห้าหารห้าได้เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้านั่นเองอ่ะตอนนี้เราได้เศษส่วนอย่างต่ำแล้วก็คือเศษยี่สิบสามส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้านั่นเองหนูก็บอกว่า วิธีทำเศษหนึ่งร้อยสิบห้าส่วนด้วยหกร้อยยี่สิบห้าเนี่ยเท่ากับเศษยี่สิบสามส่วนด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าอ่ะทีนี้เราจะเอาเศษส่วนอย่างต่ำมาคิดเนาะตัวส่วนของมันก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเราจะทำให้เป็นสิบได้ไหมไม่ได้เพราะมันน้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนาะทำให้เป็นหนึ่งร้อยได้ไหมก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันน้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าทีนี้เราจะมาทำเศษหนึ่งร้อยยี่สิบห้าให้เป็นพันกันค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณกับอะไรได้เท่ากับหนึ่งพันอ่าหนูก็ใช้วิธีการก็คือเอาไอ้เจ้า หนึ่งพัน ตั้ง หารด้วยอะไรหนึ่งร้อยยี่สิบห้าอ่าอ่ะทีนี้เราสังเกตนะคะว่าหนึ่งน้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าอ่ะพอเอาไปเลยให้สังเกตนะคะว่าหนึ่งนะคะมันน้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งก็ไปรวมกับศูนย์ตัวด้านหลังได้เลยก็เป็นสิบใช่ไหมสิบก็ยังน้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าอีกแสดงว่าสิบตัวนี้ก็ต้องเอาไปรวมกับศูนย์ด้านหลังเป็นหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยก็ยังน้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าอีกอ่ะดังนั้นเราก็จะเอาไปรวมกับศูนย์ด้านหลังเป็น หนึ่งพันอ่ะทีนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณกับอะไรได้ หนึ่งพัน เอ่ยหนูก็ซูมตัวเลขมาคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าสักตัวสิว่าได้ หนึ่งพัน หรือเปล่าเอ๊คุณครูก็จะสุ่มเป็นเจ็ดละกันเจ็ดคูณห้าได้เท่าไหร่ได้สามสิบห้าใส่ห้าทดสาม เจ็ดคูณสองเท่าไหร่ได้สิบสี่ สิบสี่บวกสามได้สิบเจ็ดใส่เจ็ดทดหนึ่งอ่ะเจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ดทดอีกหนึ่งเป็นแปดอ่ะมันยังไม่ได้เท่ากับ หนึ่งพัน แสดงว่าหนูก็ต้องสุ่มใหม่ละตอนนี้เราสุ่มเป็นเจ็ดใช่ไหมเราก็จะขยับมาอีกเป็นแปดละกันเนาะเอาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณแปด แปดคูณห้าเท่าไหร่แปดคูณห้าได้เท่ากับสี่สิบใส่ศูนย์ทดสี่ แปดคูณสองได้สิบหก สิบหกบวกสี่ได้เท่ากับ ได้เท่ากับ ยี่สิบนั่นเองใส่ศูนย์ทดสอง แปดคูณหนึ่งได้อะไรได้แปด บวกอีกสองเป็น สิบอ่าตอนนี้เราได้อะไรอ่ะมันก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพัน อ่ะอ่ะทีนี้แสดงว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยคูณกับแปดได้เท่ากับ หนึ่งพัน เนาะ แปดก็จะเป็น อะไรเอ่ยแปดก็จะเป็นตัวที่มาคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้เท่ากับ หนึ่งพัน อ่ะแปดก็ต้องคูณทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนมันก็จะเท่ากับ ยี่สิบสามคูณแปดได้เท่าไหร่ยี่สิบสามคูณแปดก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ส่วนด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณแปดได้เท่าไหร่เอ่ยได้เท่ากับ หนึ่งพัน นั่นเองก็จะเท่ากับอ่ะทีนี้เรามาดูตัวส่วนของเราเป็น หนึ่งพัน ใช่ไหมถ้ามันเป็น หนึ่งพัน แสดงว่าเราต้องเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมสามตำแหน่งถ้าทศนิยมสามตำแหน่งหลังจุดมีตัวเลขกี่ตัวมีสามตัวอ่ะเราก็ตัวเศษมาเขียนไว้รอเลยค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบสี่อ่ะ ทีนี้นับไปสิหนึ่ง สอง สามใส่จุดแล้วก็เติมศูนย์ได้เลยนี่คือคำตอบของเราก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งแปดสี่ นั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะเราก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยววันพฤหัสนะคะนักเรียนคุณครูจะยกตัวอย่างการเขียน จำนวนคะให้อยู่ในรูปของทศนิยม ว่าเขียนยังไงเนาะ ก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีวันพฤหัสนะคะสวัสดีค่ะ